มหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในอินเดีย เป็นเมืองมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก และเป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนานิกายมหายาน ซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นสถานศึกษาแก่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยนาลันทา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านาลันทามหาวิหาร ตั้งอยู่ที่เมืองนาลันทา แคว้นมคธในอดีต หรือรัฐพิหารในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย นาลันทาเป็นทั้งวัดและมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลก ดึงดูดนักศึกษาต่างชาติทั้งจากอินเดีย จีน ทิเบต เปอร์เซีย และที่อื่นๆในเอเชีย มีอายุราว 500 ปีก่อนคริสต์ศักราช ถึงคริสตศตวรรษที่ 13 บนพื้นที่ 23 เฮกตาร์ หรือประมาณ 230,000 ตารางเมตร นับว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่มากที่สุดในอินเดีย ก่อตั้งขึ้นในสมัยราชวงศ์คุปตะ และเป็นเมืองมหาวิทยาลัยที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย จากซากปรักหักพังของโบราณสถาน ที่แสดงหลักฐานของการก่อสร้างหลายช่วงเวลา มีทั้งสถูป วิหาร ห้องประชุม ที่พักสงฆ์ รวมทั้งร่องรอยงานศิลปะ ทั้งงานปูนปั้นหินและโลหะ จากร่องรอยที่เหลืออยู่พบว่าที่นี่มีห้องประชุมขนาดใหญ่ที่บรรจุผู้คนได้มากกว่า 1,000 คน ซึ่งมีถึง 8 ห้อง มีห้องเรียนกว่า 300 ห้อง มีห้องพระคัมภีร์ขนาดใหญ่ มีโรงครัว ยุ้งฉาง และมีห้องพักสำหรับนักศึกษาที่รองรับได้ถึง 10,000 คน พร้อมอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญอีกประมาณ 1,500 คน ที่นี่มีกฎระเบียบที่เข้มงวด การรับเข้านักศึกษาต้องผ่านการทดสอบมากมาย และพระสงฆ์ที่จบจากที่นี่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูง ซึ่งพระถังซัมจั๋งหรือพระภิกษุเสวียนจั๋งในสมัยราชวงศ์ถังของจีนก็เป็นหนึ่งในนั้น ท่านได้เดินทางมาศึกษาพระพุทธศาสนาที่นี่ระหว่างคริสตศักราช 627 ถึง 645 มหาวิทยาลัยนาลันทายังเป็นศูนย์กลางของศิลปะอินเดียปาระ ในราวศตวรรษที่ 8 ถึง 9 ซึ่งเป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยนาลันทามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ในด้านการเรียนการสอนมีหลากหลายวิชาได้แก่พุทธปรัชญา ไวยากรณ์ วรรณคดี คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และแพทยศาสตร์เป็นต้น นับเป็นแหล่งวิชาการที่ผลิตพระภิกษุสงฆ์ที่มีคุณภาพ และกระจายหลักคำสอน และปรัชญาทางพระพุทธศาสนาไปทั่วเอเชีย มหาวิทยาลัยนาลันทาเจริญได้ 800 ปีจึงเริ่มเสื่อมลง เนื่องมาจากความเสื่อมโทรมของพระพุทธศาสนา ทั้งเถรวาทและมหายาน และการเกิดขึ้นของนิกายตันตระ ซึ่งนำเอาลัทธิโยคะและพิธีการบวงสรวงต่างๆ เข้ามาผสมผสานกับศาสนาพุทธ แต่เหตุการณ์ที่นำมาสู่ความล่มสลายของพุทธศาสนา และมหาวิทยาลัยนาลันทา คือการบุกเข้ามาของกองกำลังมุสลิมเติร์กจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในราวคริสตศตวรรษที่ 13 ได้เผาทำลายมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นที่มั่นสุดท้ายของพระพุทธศาสนาในอินเดีย ในช่วงเวลานั้น เป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาหายไปจากอินเดียนับแต่นั้นเป็นต้นมา นาลันทาถูกทิ้งร้าง ต่อมาได้รับการสำรวจและค้นพบเมื่อปีคริสตศักราช 1811 ถึง 1812 โดยนักสำรวจชาวสกอต ฟรานซิส บูชานัน แฮมิลตัน และแหล่งโบราณคดีมหาวิทยาลัยนาลันทา รัฐพิหาร ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อคริสตศักราช 2016 มหาวิทยาลัยนาลันทามีความเก่าแก่มากกว่ามหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดในประเทศอังกฤษกว่า 500 ปี ซึ่งในปัจจุบันเหลือเพียงซากแห่งอดีต แต่ก็เป็นประจักษ์พยานที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของการศึกษาทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องยาวนาน และแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมา